ไปทาน breakfast ค่ะทุกคน หืม เราให้ข้าวพร้อมกันเหรอ
เข้าเลยไหม
เข้าเลยครับ
ไปกลับมาเอาช้อนนะ
อ๋อ นั่งข้างนอกเหรอ
นั่งนอกอะ
นั่งข้างนอก พี่ toast ให้เพียงกินหน่อย เอา rye bread นะ อ่ะพี่เอา toast ให้เพียงเปลี่ยนกัน เยอะ
ฮะ
เอา toast ให้เพียงกัน
เอาไหน
เอา rye bread ไม่เอาไว้ โอ้ยเขาที่ใช้ที่คีบเอานั่นแหละ
เอาเนี่ย
อ่า
กี่แผ่น
พี่เอาไว้ด้วย พี่เอาด้วยปะ
ไม่เอาด้วย
พี่เอาไว้เลยที่พี่จับไปแล้วนะคนอื่นเขาไม่กล้ากิน โอเค เปิดโจ๊กโอ้ยมีโจ๊กด้วย เปิดได้
พี่แต่เช้าเลย
มีขนมจีนอ่ะ กินคำหนึ่ง
วันนี้ขนมจีนจะเป็นน้ำยาใต้นะคะ
อ๋อ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย มันเยอะ อ๋อ นั่งได้ลูก หนูไปหาที่นั่ง แล้วมาตักก็ได้ อ๋อไหนอยากจะนั่งก่อน หนูไปเลือกที่นั่งเลยค่ะ
ข้างนอกไหม ข้างนอกเลยไหมข้างนอกแล้ว นอกยาก
อ๋อ ลูกกินได้หมดเลยนะนี่ อ๋อ
ไม่หยิบเอง
เอาเพนหยิบเอง เดี๋ยวเพนไปหยิบเอง rye bread เพนอะ
โอ้ย
อ๋อ ต้มจืด ออกลายอาหารดีนะเนี่ยมันหลากหลาย ใครก็กินได้ ดีจัง
หาครัวซองใช่ไหม
ดีนะ มีบราวนี่เลย ดีอ่ะ ใน rye bread เพนอะ อ๋อ เอาไปเผื่อเหรอ อันนี้จานใครจานลูกสาวหรือว่าจานแมน
พี่ไปเอาแยมนะฮะ ก็ของเพียน
อ๋อ มาเป็นตักเอง เพนไม่ เออ เอาก็ได้มันน่ากินดี <laughs> อาจจะไม่เอา เอาอย่างละชิ้นก็พอ
อ่า เนี่ยแต่เดี๋ยวพี่ต้องมาถ่ายข้างในต่อ
เดี๋ยวเพนไปถ่ายเดี๋ยว
ก็มีสลัด
เออ
แล้วก็มีเนี่ย
เพราะว่า น้ำสลัด
ทราบว่าตรงนี้มันเป็นของที่นี่ปะ
เป็นของเขาคิดว่า
เพราะว่าทรงคล้ายๆกันนะ
อืม
คิดว่าตรงนี้ก็เป็นของเขา
ของเขาฉันคิดว่าเพราะมันสไตล์เดียวกัน
มันก็ใหญ่
โจ๊กนะ
ไม่ โจ๊กไม่ได้กินมาถึงครัวซองปาท่องโก๋อะ ที่กินแล้ว
อร่อยจ้า
ที่ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย